คำว่าสีกาเนี่ยก็เป็นภาษาพูดนะที่ใช้เรียกผู้หญิงที่เกี่ยวข้องกับวัดหรือกับพระ โดยเฉพาะในหมู่พระสงฆ์ ในอดีตคำนี้มีความหมายใกล้เคียงกับคำว่าอุบาสิกา คือผู้หญิงที่มาวัดฟังธรรม รักษาศีล ส่วนถ้าเป็นผู้ชายก็จะเรียกว่าประสก เช่น พระพูดว่า สีกามาก็ดีแล้ว อาตมาขอไหว้วานหน่อย ช่วยจัดอาหารรับแขกที ในที่นี้คำว่าสีกาหมายถึงผู้หญิงทั่วไปที่มาช่วยงานวัด ไม่ได้มีความหมายที่ไม่ดี แต่ในปัจจุบันนี้คำว่าสีกาเริ่มถูกใช้ในเชิงลบ หรือสื่อถึงผู้หญิงที่เข้าวัดบ่อยผิดปกติ หรืออาจมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมกับพระ อย่างเช่น ตอนดึกๆ มีสีกาคนหนึ่งเข้าออกวัดทุกวันเลย สรุปง่ายๆ คือคำว่าสีกา เดิมทีไม่ได้แปลว่าไม่ดี แต่ปัจจุบันคนมักใช้ในความหมายแอบแฝงทางลบ ดังนั้นถ้าจะใช้คำนี้ควรระวังน้ำเสียงและบริบท เพื่อไม่ให้สื่อผิด หรือทำให้คนอื่นเสียหาย โดยไม่ได้ตั้งใจ อย่าลืมคอมเมนต์ ไลค์ และแชร์